จนคุณป้าของลูกว่านะคะ ได้แนะนำให้ลองทานยาเม็ดตราพระรามกระปุกนี้ค่ะ ท่านอายุ 60 แล้วแต่ว่าร่างกายยังแข็งแรงมากๆลูกว่าก็เลยไปหาซื้อมาลองทานตามดูบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกว่าอยากจะมาพูดถึงยาสมุนไพรจีนตัวหนึ่งค่ะ ที่ได้ลองทานแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลยอยากจะมาบอกต่อกันค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ยาเม็ดตราพระรามของบริษัท PR9 ค่ะ ด้วยความที่ลูกว่าทำงานเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ จะต้องอยู่บนเครื่องวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงนะคะ จะต้องเดินเสิร์ฟยกของต่างๆ แถมยังนอนไม่เป็นเวลานะคะ ในช่วงวันว่างเนี่ยก็ต้องมานั่งขายของออนไลน์อยู่หน้าคอมตลอด ทำให้มีอาการเรื่องของปวดไหล่ปวดบ่าปวดหลังนะคะ บางครั้งเนี่ยก็สมองเบลอคิดอะไรไม่ค่อยออกค่ะ เวลาปวดหัวปวดหลังทีนะคะ ก็จะไปร้านนวดหรือว่ากินยาแก้ปวด แต่ว่าก็ไม่ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่าพอเราหยุดยานะคะ หยุดนวด มันก็กลับมาปวดอีกค่ะ จนคุณป้าของลูกว่านะคะ ได้แนะนำให้ลองทานยาเม็ดตราพระรามกระปุกนี้ค่ะ ท่านอายุ 60 แล้วแต่ว่าร่างกายยังแข็งแรงมากๆลูกว่าก็เลยไปหาซื้อมาลองทานตามดูบ้างค่ะ ยาตัวนี้นะคะ เขาเป็นสมุนไพรจีนที่ได้รับการสืบทอดจากแพทย์ในราชวงศ์จีนมา 500 ปีแล้วค่ะ มีส่วนผสมของสมุนไพรชั้นดีหลายชนิดเลยค่ะ มีทั้งอบเชย กระดองเต่า โกฐกระดูก ตังกุย โกฐหัวบัว กระวาน สมุนแว้ง ดอกคำฝอย และมะขามป้อมค่ะ ซึ่งเขาจะช่วยดูแลอวัยวะกลวงพิเศษเป็นหลัก ทั้งกระดูก ไขกระดูก สมอง เส้นเลือด แล้วก็มดลูก แถมยังช่วยปรับสมดุลหยินหยางในร่างกาย ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกระดูก บำรุงสมอง บำรุงกำลัง ช่วยให้นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ขับล้างสารพิษ สารเคมีที่ตกค้างในตับไต แถมยังช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายด้วยค่ะ เพียงทานแค่วันละ 2-4 เม็ดนะคะ เช้าเย็นหลังอาหาร หลังจากทานไป 2 อาทิตย์นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือเกินคาดมากๆเลยค่ะทุกคน รู้สึกได้เลยนะคะว่าสมองเนี่ยปลอดโปร่งขึ้นนะคะ อาการปวดหลังปวดไหล่ต่างๆนะคะ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันดูนะคะ เพราะว่าผู้หญิงยุคใหม่อย่างเรานะคะ ต้องหันมาใส่ใจสุขภาพกันค่ะ ลองดูนะคะกับยาเม็ดตราพระรามกระปุกนี้ค่ะ